สวัสดีค่ะ มาพบกับทางช่องต้นข้าวแชร์ข่าวกันอีกแล้วนะคะ เราชนะต้องมีเป๋าตังเช็ควิธีดาวน์โหลดและใช้เงิน J-Wallet ที่นี่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาพบกับทางช่องต้นข้าวแชร์ข่าวกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแชร์ข่าว ทางด้านเราชนะ ก่อนที่จะรับชมข่าวฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เราชนะสิทธิ์เงินเยียวยา 7,000 บาทสำหรับแรงงานนอกระบบผู้ประกอบอาชีพอิสระและเกษตรกร กำลังเริ่มทยอยโอนเงินงวดแรกให้ผู้ได้รับสิทธิ์ทั้ง 3 กลุ่มเร็วๆนี้ หากมีการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วผ่านตามเกณฑ์ที่โครงการกำหนด ซึ่งผู้ได้รับสิทธิ์มี 3 กลุ่มคือ 1. กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน 14 ล้านราย 2. ผู้ร่วมโครงการคนละครึ่ง 15 ล้านราย ผู้ร่วมโครงการเที่ยวด้วยกัน 1.5 ล้านราย 3. ผู้ไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์หรือไม่มีชื่อในระบบลงทะเบียนผ่าน แพลตฟอร์มเลย โดยกลุ่มที่ต้องใช้แอปเป๋าตัง G-Wallet คือประชาชนที่อยู่กลุ่มที่ 2 และ 3 ส่วนกลุ่มที่ 1 ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่แล้ว สามารถใช้สิทธิ์ 7,000 บาทผ่านบัตรได้เลยค่ะ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เราชนะคือแอปพลิเคชันเป๋าตังที่สามารถเข้าสู่ระบบจ่ายเงินของภาครัฐสู่ประชาชนที่เรียกว่า G-Wallet ได้ ซึ่งการโหลดแอปเป๋าตังสามารถทำตามขั้นตอนทำได้ง่ายผ่านสมาร์ทโฟนดังนี้คือค่ะ วิธีดาวน์โหลดเป๋าตังสำหรับเราชนะคือเปิดแอปพลิเคชัน App Store หรือ Google Play หรือ Play Store ในโทรศัพท์มือถือ ทั้งแอปเป๋าตังรองรับโทรศัพท์ที่ใช้ Android 5.0 บวกขึ้นไป หรือ iPhone ที่มี iOS 9.0 บวกขึ้นไป พิมพ์ค้นหาแอปพลิเคชันเป๋าตังในช่องค้นหา ดาวน์โหลดและติดตั้ง ระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือ ยืนยัน OTP 6 หลักที่ได้รับจาก SMS ตามเบอร์โทรศัพท์ที่กรอกและกดยอมรับเงื่อนไขการบริการของแอปพลิเคชัน ระบุ PIN 6 หลัก ซึ่งเราจะตั้งยังไงก็ได้ค่ะ ที่เราจะจำได้ง่ายๆ ซึ่งจะเป็นรหัสที่ใช้ในการทำรายการทุกครั้งค่ะ ควรจดไว้ด้วยนะคะ กันลืมค่ะ ผูกบัญชีหรือเปิด G-Wallet เพื่อใช้สำหรับการใช้จ่ายในมาตรการเราชนะและมาตรการรัฐอื่นๆ เช่นคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน ทีนี้มาดูวิธีการใช้ G-Wallet จ่ายเงินเราชนะค่ะ การใช้จ่ายเงินจากโครงการเราชนะคล้ายกับโครงการคนละครึ่งโดยสามารถทำได้ดังนี้ ไปที่หน้าการใช้สิทธิ์เราชนะ แล้วกดเลือกแถบที่เขียนว่าสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์ จากนั้นระบบจะเข้าสู่จอสแกน QR เราชนะจากร้านถุงเงิน ยื่นกล้องมือถือไปสแกนบนสัญลักษณ์ QR Code ตรวจสอบยอดเงินของสินค้าและบริการว่าจำนวนเงินที่เราจะจ่ายถูกต้องหรือไม่ จากนั้นกดยืนยันการใช้สิทธิ์ ระบุรหัสพินเพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ ชำระเงินเรียบร้อย ระบบจะโชว์สลิปหลักฐานการใช้สิทธิ์ค่ะ อย่างไรก็ตามสำหรับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถติดต่อลงทะเบียนเราชนะได้ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 63 ผ่านธนาคาร 3 แห่งได้แก่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกส.ทุกแห่งค่ะ